คืออย่างคืออย่างที่บอกว่า อ่าเขาจะใช้วิธีหนึ่งก็คือเข้าไปในช่องนั้นนะครับเหมือนกับเข้ามาประกาศศักดาว่าเฮ้ยฉันดูคุณอยู่นะฉันนี่คุณอยู่นะ ส่วนคนนั้นน่ะนะครับเวลาที่เขาพูดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยบางทีข้อมูลไม่แน่นบางทีข้อมูลยังไม่ใช่บางทีข้อมูลยังไม่ชัวร์เขาก็เลยไม่กล้าพูดสุดท้ายไม่ขอพูดดีกว่าเพราะกลัวถูกดำเนินคดี นะเพราะกลัวถูกดำเนินคดี ถูกต้องไหม อ่า อ่าคือเขาคือเขามาเข้ามาเข้าเนี่ยเขาก็คือเข้ามาแบบเหมือนกับอ่าหลายๆช่องนะครับเหมือนกับอ่า เอฟ ซี ด้วยอะไรด้วยถูกต้องไหมยิ่งเจ้าของช่องไม่กล้าอ่าไม่กล้าต่อล้อต่อเถียงไม่กล้าอะไรด้วยเนี่ยนะครับ เอฟ ซี เองก็ไม่กล้าถูกต้องไหมอ่าเพราะเจ้าของช่องเองก็ต้องรู้ว่าข้อมูลของตัวเองเนี่ยไอ้นี่น้อยแค่ไหนอะไรเงี้ย ไล่ปิดปากทางอ้อมอ่ะประมาณนั้นถูกต้องไหม แต่เผอิญ แต่เผอิญตอนเนี้ย มันทำแบบมันทำช่องผมอะแบบที่ผ่านมาไม่ได้ไง เพราะอะไรครับเพราะผมสวนแบบไม่เกรงใจ ผมสวนแบบไม่เกรงใจ อัดแบบไม่ไว้หน้าเพราะอะไรครับก็ผมพูดเรื่องจริงอ่ะ ผมพูดข้อมูลจริงอ่ะผมพูดเรื่องเรื่องจริงอ่ะผมไม่ได้ไปกล่าวหาผมไม่ได้ไปโจมตีผมไม่ได้ไปใส่ร้ายอ่ะ คำถามคือสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดอ่ะ มีตรงไหนบ้างที่ไม่จริงอ่ะ ตรงไหนที่ผมไปกล่าวหาล่ะตรงไหนที่ผมไปใส่ร้ายล่ะก็ไม่มี ถูกต้องไหม เมื่อกลางวันนี้ก็เห็นเห็นอยู่ผมก็อ่านว่าหมายเลขดำคือหมายเลขดำคดีอะไรคดีหมายเลขดำหมายเลขอะไรคดีหมายเลขแดงคดีหมายหมายเลขอะไรคุณไปพบศาลคุณขอเลื่อน เมื่อไหร่อะไรเมื่อไหร่ก็ตามนั้นน่ะแล้วผมไปกล่าวหาคุณตรงไหนอ่ะผมไปโจมตีคุณตรงไหนล่ะ แล้วผมก็บอกเลยว่า เขาก็คงจะนึกนะกูไม่น่าเข้ามาเลย หลายๆคนยังไม่รู้ซะด้วยซ้ำ ว่ามีคดีนี้อยู่ที่ไหนได้เข้ามาทีเดียวรู้กันหมดเลยทีนี้ เข้ามาทีเดียวคนรู้กันหมดเลยทีนี้ว่ามีคดีนี้อยู่ ว่าโดนคดีนี้อยู่ จะโดนเคสรายงานข่มเหงรังแกไหมคะ ไม่ไม่น่าจะโดนนะ ไม่น่าจะโดนนะ เพราะเราไม่ได้ไปข่มเหงไม่ได้ไปรังแกเนี่ย เราโต้เถียง แล้วเราก็ไม่ได้ด่าด้วย อ๋อจริงเพิ่งรู้ ใช่เข้ามาเอง นั่นแหละผมว่าคดีเนี้ยคดีวันที่ยี่สิบเอ็ดอ่ะ <coughs> นะคดีวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนที่ว่าจะถึงเนี่ยผมว่าหลายๆคนไม่รู้ไง ใช่เราไม่ได้พูดหยาบด้วย มาหาว่าเราไร้สาระเราก็ถามกลับง่ายๆว่าเขาบอกว่าอ่ะถ้าถ้าคุณบอกว่าผมไร้สาระอ่ะคุณเข้ามาดูแสดงว่าคุณไร้สาระกว่าดิ ผมก็ถามแค่นี้ถูกต้องไหมก็เขามาบอกว่าช่องผมอะไร้สาระแล้วเขาบอกว่าที่เขาต้องมาบอกเนี่ยเหตุผลเพราะว่าเขาจะได้กำจัดขยะนะเพื่อเอาบุญ ผมก็ถามเขาว่าแล้วคุณมีบุญตรงไหนอะ และขยะน่ะก็น่าจะเป็นคุณมากกว่ามั้งที่เป็นขยะเพราะมีแต่คนรังเกียจ อ่าด้อยค่าคนในห้องนี้ด้วยก็ใช่ไงคำถามคือ ใครกันแน่ที่น่ารังเกียจถูกต้องไหม คนดังขยะเปียก ว่าเราคือขยะเออ ถูกป่ะว่าเราเราก็ว่าตอบไง อ่า เราเป็นขยะที่รีไซเคิลได้แต่เขาเป็นขยะเปียกที่ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ เราแคปไว้นะ เออแคปไปใช่ไหมส่งมาให้หน่อยส่งมาให้หน่อย รอยสักที่มือสมัยวัยรุ่นคงแซบจี๊ด อ๋ออันนี้แหละครับ อันนี้แหละครับ ไม่มีอะไรเลยครับ เป็นช่วงหนึ่งของชีวิตที่เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นช่วงหนึ่งของชีวิตที่จิตใจย่ำแย่ที่สุด ย่ำแย่ที่สุด แล้วเดินไปงานวัด เดินไปงานวัดเนี่ย แล้วไปเจอช่างสักที่งานวัดเนี่ยก็บอกให้เขาสักให้หน่อย เขาก็ถามว่าจะสักรูปอะไรผมก็ไม่รู้หรอกว่ารูปอะไรผมเห็นผมก็ชี้ แล้วเขาก็สักให้ มันก็แค่สักเป็นแบบเหมือนกับเป็นเครื่องเตือนใจผมว่าครั้งหนึ่ง อ่าเราเคยท้อใจสุดๆเพราะฉะนั้นณวันนี้เมื่อเราเจอปัญหาอะไรเราก็จะนอนย้อนนึกไปถึงวันนั้นอะ วันที่เรา วันที่เราเจอมาหนักๆอะนะเราเจออะไรก็แล้วแต่เรานึกถึงตอนนั้นเราจะรู้สึกว่าอุ๊ยชิล อุ๊ยสบายอุ๊ยกระจอกอุ๊ยเรื่องเล็กประมาณเนี้ย นี่คือความหมายของรอยสักผมมีแค่นี้ นะครับรอยสักผมมีประมาณนี้ยุคเก้าสิบค่ะใช่ประมาณนั้นเที่ยวงานวัดเห็นไหมเขาจะมีสักที่เป็นเข็มอ่ะเป็นเป็นไม้ยาวๆอ่ะ อ่ะ แล้วผมก็ไม่รู้หรอกความหมายของรูปมันคืออะไร ผมเจอผมก็ชี้ เอารูปเนี้ย เป็นแค่อุทาหรณ์เตือนใจแค่นั้นเอง อันนี้จุดยืนของผม นะเพราะฉะนั้นเวลาที่ผมเจอปัญหาอะไรทุกข์ใจอะไรมาอะไรก็แล้วแต่ผมก็มองรอยสักผมบอกชิว ผ่านมาแล้วแค่นี้เอง แล้วสิ่งที่เจอตอนนี้มีแล้วจะผ่านไม่ได้ ไม่มีอะไรอีกแล้วที่จะทำให้เราผ่านไม่ได้แค่นั้นแหละ นั่นคือความหมายแต่ถามว่าจี๊ดเปล่าไม่จี๊ดแต่เป็นคนที่ไม่ยอมคนเท่านั้นเอง เราก็ยุคเข้าสู่ของแท้ ใช่ครับเป็นรอยสักที่นะ คนเราต้องมีอะไรติดตัวไว้เตือนใจนะครับ ยามถอยหลังเรามาเห็นเครื่องเตือนใจก็จะเดินหน้าต่อใช่เห็นเขาเพิ่งไปออกรายการอะไรเนี่ยแหละ บอกเขาไม่ค่อยสนใจใครจะว่าอะไรเขาเขาเฉยคำถามคืออ่า ถ้าเขาบอกว่าใครจะว่าอะไรเขาแล้วเขาไม่สนใจเขาเฉยเนี่ยเขาจะไม่วิ่งไปช่องนั้นทีวิ่งไปช่องนี้ทีวิ่งไปดูช่องนู้นทีดุ้งวิ่งไปดูช่องนี้ทีหรอกถ้าเขาไม่สนใจอ่ะ จริงไหมใครจะว่าอะไรเขาเขาไม่สนใจอ่ะแล้วเขาจะวิ่งไปช่องนู้นทีไปวิ่งไปช่องนี้ทีวิ่งไปตรงนั้นทีวิ่งไปตรงนี้ทีเพื่ออะไร เพื่อไปฟังเขานะนั่นคือไม่สนใจเหรอครับ คนไม่สนใจเนี่ย คนไม่สนใจคือคนเขาจะพูดอะไรคือเรื่องของเขาอะไรกูก็ไม่สนใจกูก็อยู่ของกูเฮฮากูสนุกสนานของกูนั่นแหละคือคนไม่สนใจแต่ไอ้คนแบบเนี้ย คืออะไรครับ วันๆน่ะ อยู่ไม่สงบหรือเปล่าต้องเข้าไปดูว่าห้องนี้เขาจะพูดถึงเรายังไงเข้าไปดูว่าห้องนี้เขาจะพูดถึงเรายังไงเอาเข้าไปดูห้องนี้จะพูดถึงเราเราเรายังไงเข้าไปดูมาบ้างทนไม่ได้เว้ย ต้องออกมาโพสต์ต้องออกมาเม้นต้องออกมานี่ คำถามคือ อันนี้แหละครับคือคนไม่สนใจ เหมือนเขาร้อนตัวยังไงไม่รู้ใช่ปากบอกไม่สนใจแต่สวนฉ่ำก็ใช่ไงครับ ไม่สนใจแต่สวนฉ่ำ ไม่สนใจแต่ตามไปห้องนู้นไปเม้นห้องนู้นไปเม้นห้องนี้ไปฟังห้องนั้นไปฟังห้องนี้นะเอาพวกตัวเองไปสร้างอวตารไปฟังช่องนู้นไปฟังช่องนี้ เห็นป่ะ แบบเนี้ยเขาไม่เรียกว่าสนใจ นะเขาเรียกว่าหมกมุ่น หมกมุ่นว่าไอคนนี้จะพูดอะไรถึงเราไอคนนี้จะพูดอะไรถึงเราไอคนนั้นจะพูดอะไรถึงเราไอคนนี้จะพูดอะไรถึงเรา นะครับแบบมาเก็บรายละเอียดหมดทุกที่ฮะฮะก็นั่นแหละครับ แล้วบอกไม่สนใจ นะ ไม่สนใจแต่ขู่ฟ้องเขาเงี้ยนะครับใช่ขั้นบ้านเลยแหละ และผมก็บอกเลยนะครับ ผมก็บอกเลยนะครับว่า ถ้าเขาไม่สนใจนะครับ เขาจะไม่ร้อนรนขนาดนี้หรอกครับคำถามคือ อย่างกับผมเองเนี่ยที่พูดเนี่ย เกี่ยวกับคนบนเรือเหรอ ผมพูดเรื่องของเจ้าหน้าที่รัฐบิดเบือนขบวนการยุติธรรมบิดเบือนตรงไหนบ้างมีอะไรที่เป็นพิรุธเป็นข้อสังเกตบ้าง ไม่ได้เกี่ยวกับคนบนเรือเลยแล้วเขาร้อนทำไมอ่ะ เขาเดือดร้อนทำไมอ่ะ มาถึงพิมพ์ว่าไง รอให้โดนรอให้โดนสักคดีหนึ่งก่อนแล้วค่อยมาพูดยังไม่เห็นโดนสักคดีหนึ่งมาเพ้อเจ้อ ผมก็จัดให้ดีครับ ผมก็จัดให้สิครับก็มาบอกเองอ่ะ จริงไหม เนี่ย เขามาเม้นว่าอะไร รอให้ โดนก่อนนะ ค่อยมาพูดจ้ะอ่านะครับพูดเพ้อเจ้อนะครับอ่าพูดเพ้อเจ้อไปเรื่อยโดนสักเรื่องไหมละจ๊ะพูดแบบชิวๆจ้า คำถามคือ คำถามคือ โดนสักเรื่องไหมเขาพูดถึงเจ้าหน้าที่แล้วตัวเองมาบอกโดนสักเรื่องไหมก็เลยถามไปตรงๆเลย นะครับว่า ไอ้คดีที่ หมายเลขดำที่นะครับออ่างหนึ่งหนึ่งหกสามทับสองห้าห้าหก คดีหมายเลขแดงที่ออ่างหกสองสามทับสองห้าหกเจ็ดนี่ไม่ได้โดนคดีใช่ไหม เขาก็เลยบอกว่า อ๋อโดน แต่แต่ได้ประกันตัวเท่ากับไม่โดนฮะ เขาบอกว่ายังไงเขาก็ได้ประกันตัวเท่ากับไม่โดนฮะ อ้าวเหรอ กูก็เพิ่งรู้ว่ากฎหมายแบบนี้ก็มีด้วย เขาพูด เขาพูดแบบเขาเหนือต้องแน่ใครทำอะไรเขาไม่ได้ประมาณนั้น เขาพูดเรื่องของเจ้าหน้าที่รัฐฮ่าฮ่า เสียงเบาเป็นช่วงๆครับ สุดยอดหลักฐาน ที่นายสพิมพ์ ไม่ฟังจ้ามีแต่เรื่องนะ มีแต่คนมาฟังมีแต่หนูอยากมุดโทรศัพท์ ลุงแซมมั่นมากแล้วเป็นไงอ่ะพอตอบไม่ได้พออะไรไม่ได้ พอแถไม่ได้อะไรไม่ได้อุ้ยช่องนี้ไร้สาระไปดีกว่าเอ้าแล้วใครใช้มึงเข้ามาฟังอ่ะ กูก็ไม่ได้เชิญมึงนะ มึงเข้ามาเองนะแล้วมึงบอกว่าช่องกูไร้สาระเอาจะไร้สาระแล้วมึงเข้ามาฟังเองอ่ะแสดงมึงไร้สาระกว่า เออจริงป่ะ คือแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ พูด เราพูดให้คนที่เป็น เอฟ ซี ฟัง เป็นพ่อเป็นแม่มันจะมาตัดสิน คนลุมฉ่ำ แล้วคำถามคือ ผมก็ต้องบอกก่อนนะ ว่า เอฟ ซี ช่องนี้ ก็จัดแบบฉ่ำจริงๆ ฮะ เขาเรียกอะไรคนดำเนินรายการก็จัดจัดฉ่ำ ส่วน เอฟ ซี ก็จัดฉ่ำด้วย มันบอกพวกเราขยะนะ เอฟ ซี ก็จัดฉ่ำด้วย ไม่ได้ธรรมดาเลยนะ หนูก็พิมพ์หกบรรทัดสามวิ เออ ก็จัดกันฉ่ำเหมือนกัน มาสี่ไม่ยอมมันก็คงจะคิดว่ากูไม่น่าหลงเข้ามาเลย กูไม่น่าหลงเข้ามาเลย ทำกันเป็นทีมช่องมันหาทาง แคปไว้อยู่ค่ะ อย่างมันแวะมาโดนด่าใช่ กราบซ้ายเรือ <laughs> มาเลย เล่นกับใครไม่เล่นเนาะ มาเล่นกับคนที่อยู่มามามาเล่นกับคนที่อยู่กับข้อมูลจริงหลักฐานจริง <laughs> คือพวกเราไม่ได้กลัวอยู่แล้วไงเหตุผลเพราะอะไรอย่างที่ผมบอกว่าเราพูดกันด้วยหลักฐานเราพูดถึงด้วยข้อมูลถูกป่ะเราไม่ได้กล่าวหาเราไม่ได้โจมตีก็ในเมื่อเขาบอกว่าเขายังไม่โดนสักคดีนึงเราก็ถามเขาว่าอ่ะแล้วอันนี้ไม่โดนเหรอ มันก็โดนเห็นเห็นน่ะ อยู่ดีไม่ว่าดีเข้ามาให้เขาด่าโอ้ยฉลาดนะเหลือก็นั่นแหละครับแล้วเขาบอกว่าเขาไม่สนใจใครจะพูดยังไงใครจะเรียกเขายังไงเขาจะอะไรเขาก็ไม่สนใจ อันนี้คือไม่สนใจนะครับถ้าคุณไม่สนใจอ่ะคุณก็ต้องอยู่ช่องของคุณคุณก็ต้องอยู่กับเพื่อนของคุณคุณก็สนุกสนานฮาเฮใครจะพูดอะไรก็เรื่องของเขาเราก็พูดแต่เรื่องของเราสนุกสนานฮาเฮกันไป แต่คำถามคือ วันนี้มึงไปฟังช่องนู้นทีไปฟังช่องนี้ทีไปฟังช่องนั้นทีไปฟังช่องนู้นทีแล้วมึงก็เก็บเอามาเมาส์กับเพื่อนมึง ว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้สิ่งที่มึงพูดทั้งหมดอ่ะ คือ มึงไปสารแหนไปฟังเขามาทั่วแล้วเดือดร้อน ใช่หรือเปล่า อะมึงพยายามไปสารแหนแต่ละช่องแต่ละช่องแต่ละช่องว่าเขาพูดอะไรถึงมึงมั่งแล้วมึงก็เอามาพูดกับพวกมึงเพราะอะไรครับมึงเป็นพวกเดียวกันไม่มีใครโต้เถียงมึง และก็ไม่ต้องบอกนะ ว่าผมนะ่ะ อ่าไม่อ่าไม่สนใจไม่อะไรเพราะผมมาสนใจครับ ผมก็ไปช่องนั้นไปช่องนี้ไปช่องข่าวนั้นไปช่องข่าวนี้ไปดูข้อมูลนั้นไปดูข้อมูลนี้แต่ผมเพียงแค่ว่าไม่เข้าไปตรงๆที่ช่องเขาเท่านั้นเอง แต่ถ้านักข่าวเอามาลง ผมก็ดูผมก็ฟังช่องนี้เอามาลงผมก็ดูผมก็ฟัง แต่ช่องเขาอะถ้าเปิดเจอปุ๊บผมรีบปัดหนีเลย มัน มันเกิดอาการขยะแขยงผมรีบปัดหนีเลยแต่ถ้าเป็นช่องข่าวลงอ่าเราก็ดูว่าข่าวเขาว่ายังไงอะไรยังไง เพราะเราวิเคราะห์ข้อมูลจากข่าวที่เกิดขึ้น เห็นไหมอ่าข่าวเขาลงแบบนี้ลงแบบนี้แล้วเรามาวิเคราะห์อันเนี้ยเรายอมรับ เราไม่จำเป็นจะต้องมาบอกอุ้ยไม่สนใจใครจะพูดไงสนใจผมไม่สนใจ นะ และจะบอกว่าเอ้ยผมเนี่ยนะที่ต้องมาพูดเรื่องเนี้ย นะก็ใช่ดิพอพูดเรื่องเนี้ยมีคนดูนะพอพูดเรื่องเนี้ยมียอดวิวนะมียอดวิวมีคนดูเยอะมีรายได้เยอะก็เลยต้องพูดเรื่องนี้ ก็ถูกต้องครับ ถ้าพูดเรื่องที่คนเขาไม่อยากฟัง แล้วผมจะพูดทำไมอ่ะ จริงป่ะ พูดในเรื่องที่คนไม่อยากฟังคำถามคือเราพูดเนี่ยเพื่อให้ เอฟ ซี ฟังเราเพราะฉะนั้น เอฟ ซี สนใจเรื่องไหนเราก็ต้องเอาเรื่องนั้นมานำเสนอถูกต้องหรือเปล่า